สวัสดีครับ ผม Lucky Plakad นะครับค่ำคืนนี้ผมก็นำสาวสวยมาเปิดแบ่งประมูลให้นะครับผมตัวนี้เป็นตัวเมีย Galaxy Copper นะครับสังเกตเม็ดมุกได้เลยนะครับผมเป็นเม็ดมุก copper ชัดเจนนะครับคีบเครื่องทุกอย่างประกอบไปด้วย copper นะครับผมตัวนี้เนี่ยปลายตะเกียบเดี่ยว body เรียวยาวสวยเลยนะครับขนาดอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับผมหางกลางตึงๆเลยนี่ดูสะบัดหางโชว์ไปหนึ่งทีนะครับ สีตัวนี้จะเป็นส้มอมแดงตัดกับดำนะครับแล้วก็มีอมเหลืองๆด้วยนะครับผมสังเกตได้จากบริเวณแก้มเลยนะสาวสวยตัวนี้เหมาะมากเลยนะครับที่จะเอาไปเป็นแม่ปลานะครับผมหากใครสนใจผมเปิดประมูลที่หนึ่งร้อยใส่เท่าไรก็ได้ลงท้ายด้วยศูนย์อย่าลืม slash Facebook ให้ผมด้วยนะครับ สาวสวยตัวนี้ผมจะปิดประมูลในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สิบตอนเวลาสามทุ่มตรงมีต่อเนื่องสามนาทีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่ผมขอฝากประชาสัมพันธ์นะผมจะมีประมูลในช่อง YouTube ช่องนี้นะครับในทุกๆวันอาทิตย์ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมใครที่อยากพูดคุยเรื่องปลากับผมหรืออยากได้ปลาแบ่งปันไปทำในไลฟ์ประมูลก็สามารถเข้ามาร่วมสนุกกันได้นะครับผมจะจัดขึ้นให้ในทุกๆวันอาทิตย์ตอนเวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะครับผมยังไงก็ฝากประชาสัมพันธ์ข่าวสารนี้ไปด้วยนะครับแล้วเจอกันนะครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ผม Lucky Plakad ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ